มึงอย่าบอกนะหน้าที่กูเคยตีน้ำส้มสายชู
ใช่ใช่ตีไปเรื่อยๆจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับอาหารกู
ตีเสร็จแล้วไม่ใช้ด้วย <laughs> ตีทำเหี้ยอะไร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เชฟหนุ่ยแฟน
สวย
อันนี้จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับเพราะถ่ายต่อจากเทปเมื่อกี้เลยสารภาพตรงๆ
อ้าวโทรศัพท์เข้าไอ้ห่าเวลาถ่ายนะ
แป๊บนะครับ
แป๊บหนึ่งเฮียไม่ต้องปัดดูดูความแบบไม่โปรของมัน
ฮัลโหลครับ มีความเป็นมืออาชีพไหมมึงเนี่ยไม่เคยถ่ายได้ไงฮะ
สวัสดีครับ
โอเค
โอเควันนี้นะครับที่เราจะทำกันก็คือเมนูไข่ของสามสัญชาติใช่ปะเป็นแบบว่าเมนูไข่ที่แบบทั่วไปของในแต่ละประเทศปะ
ใช่ตอนแรก พูดไม่ได้ พูดไม่ทันพูดไม่ทัน
ไม่ใช่กูยังพูด message กูไม่จบมึงฟังกูก่อนได้ป่าวะ
ก็จะอธิบายไงจะอธิบายไง
ไม่มึงจะพูดแทรกทำไมกูก็บอกอย่างของไทยก็จะมีไข่เจียวของฝรั่งก็จะมีฝรั่งเศสก็จะมีอ่าพูด
French omelette
French omelette แล้วก็อะไรอีก
อเมริกันก็จะเป็น scramble
อ่า scramble egg
อเมริกันกับอังกฤษกินคล้ายๆกันแต่อังกฤษเขาจะโยกไปทาง egg Benedict มากกว่า
ก็เรียกว่าทั้งสามเมนูเป็นเมนูไข่ที่มันแบบเป็นไข่ทั่วไปที่เขากินเป็นประจำถูกไหม
คือเอาไข่มาทำจริงๆ ถูกต้องเป็น breakfast
เออ เออแค่นี้แหละมึงไม่ต้องพูดสำเนียงมากสำเนียงมึงไม่ได้ด้วยเอาจริงปะ
พูดอะไรไม่ได้เลยไม่ได้สักอย่างเลย
อ่ะ
รายการกูหรือมึงเนี่ย
ไม่กันกูดิ มึงเป็นแขกรับเชิญ โอเคเราจะทำของสัญชาติไหนก่อน
ทำ scramble ก่อนเดี๋ยวเพราะง่ายง่ายสุด
Scramble คืออเมริกัน
ไทยก็กินนะใช่อเมริกัน
รู้กูรู้ว่าไทยก็กินโอ้ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น toast เบาๆ
เฮ้ยอร่อยนะอร่อยไม่ต้องทำอะไรเลยก็อร่อยละ
งั้นก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนี้เดี๋ยวย่างเสร็จจิ้มนม
มึงจะทำขนมปังทำไมเนี่ยให้ทำเมนูไข่แม่งบอกทำเมนูไข่มาถึงแม่งทาเนยใส่ขนมปังเลย
มัน ไม่ใช่มันกินคู่กัน
ก็คือเอาขนมปังมาทาเนยนะครับแล้วก็มาคว่ำใส่กระทะเอามาจี่เอามาจี่กระทะ
เออใช่ใช่ความใช่ใช่ใช่
ใช่มันเอามาจี่เหมือนข้าวจี่อะเคยกินป่ะ
อ่ะคราวนี้กูจะให้มึงช่วยทำแล้ว
เออขอบคุณมากให้กูพลิกขนมปังใช่ไหม
ไม่ต้องเสือกขนมปังมันยากไปสำหรับมึงอันนี้ถือนี่
พูดไม่เพราะเลยอ่ะเอาจริงนี่รายการที่วัยรุ่นดูเยอะนะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับวัยรุ่นนะครับ
ถือนี่ กูเป็นอะไรที่ไม่ดีทุกอย่างของรายการนี้เลยอ่านี่นี่ balsamic นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็น dressing
โบซามิ คืออะไร
balsamic เป็นน้ำส้มสายชูหมัก
ถ้าเกิดใช้น้ำส้มสายชูทั่วไปของไทยได้ไหม
ไม่ได้
มึงอย่าบอกนะหน้าที่กูเคยตีน้ำส้มสายชู
ใช่ใช่ตีไปเรื่อยๆจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับอาหารกู
ตีเสร็จแล้วไม่ใช้ด้วย <laughs> ตีทำเหี้ยอะไร
ไม่ไม่ไม่หน้าที่ของมึงจริงๆเลยคือ
อ๋อเดี๋ยวมึงตอกไข่ลงไปในนี้ถูกไหม แล้วมึงโรยแล้วไปกูบอกให้สอนคนดูทำด้วย
เกลือพริกไทยเกลือพริกไทย
เออ
วิธีการทำ vinaigrette คือมึงค่อยๆบีบนี่ลงไปฮะ
บีบอะไร
น้ำมัน olive oil ไง
เออก็บอกสิ
ค่อยๆบีบลงไปแล้วตีจนกว่ามันจะเข้ากัน
มึงยกนิดนึงก็ไม่เห็น
มันจะ emulsify นิดนึง
อีโมติฟายแปลว่าอะไร
emulsify
อีโมติโมติโมติฟาย
multify
ถึงใจร้ายตังเงียวตังเงียว
ตังเงี้ยว emulsify คือการที่เหมือนน้ำที่เป็น liquid กับน้ำมันมันมันผสมเข้ากันอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำ side dish เป็น มะเขือเทศ sear แล้วก็เห็ด sear นะครับ
อันนี้หนุ่ยก็เพิ่งใส่น้ำมัน olive oil นะครับลงไปในกระทะ
ไม่ใช่คาโนล่า
คาโนล่าน้ำมันคาโนล่านะครับ
ล้อเล่น olive นั่นแหละ ขวดเดียวกัน
อ่าแล้วก็เอาเห็ดเอามาจี่นะครับ
เห็ดพอตเบโล
เห็ดอะไร
พอตเบโล
เห็ดคาตเบโลนะครับมีภาษาไทยป่ะ
ไม่มี
จริงป่ะ
อืม
แต่วันนี้เป็นเห็ดที่แบบเขาใช้เอามาผัดนู่นผัดนี่บ่อยนะ
แล้วเราก็ season ด้วยเกลือพริกเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็ส่วนพริกไทยอ่ะไม่ต้องบดหยาบมาก
อาหารฝรั่งอะ ใส่เกลือพริกไทย แต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องบดก็เอาพริกไทยทั่วไปได้ไม่เป็นไรอ่าแล้วก็เอามะเขือเทศมาจี่กับกระทะนะครับ
ระหว่างนี้เราก็จะทำ scrambled egg นะครับใช่ไหม เทคนิคของ scrambled egg จริงๆอ่ะ scrambled egg จริงๆมันจะต้องมีความ creamy ของมันทีเนี้ยเราเลยต้องเอาไข่ออกมานอกกระทะก่อนตีกับเนยแล้วค่อยขึ้นความร้อน
อ่า
off the heat on the heat off the heat on the heat โอเค
ก็คือวางให้มันร้อนแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นลงแล้วก็ให้มันร้อนใหม่อ่าเดี๋ยวกูแปลให้
อ่า อันนี้เดี๋ยวพอมันพอมันสุกมันจะมันพอมันพอมันได้ที่อ่ะมันจะมีแบบเปลือกแตกๆออกมาแล้วน้ำมะเขือเทศเนี่ยมันจะแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอ่า
อ๋อ อ๋อเปลือกมะเขือเทศมันจะแบบ สปีดีเฮเหรอ มันจะอะไรนะ
อสบดาว
อ่ะ ไข่ที่ตอกมานะครับใส่เนยใส่เนยนะฮะอย่างนี้นะฮะ
อย่าไปเล่นอยู่เฉยๆโอเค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 
ไม่ได้เล่นให้คนดูดูบ้างไอ้เหี้ย ให้คนดูดูบ้าง
ไข่ scrambled egg นะครับห้ามปรุงก่อนเกลือพริกไทยจะเป็นเครื่องปรุงหลักนะครับแล้วก็ปรุงทีหลังไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันแยกตัวเร็ว อ๋อ ตีกันเนยก่อน on the heat
On the heat นะครับ ดูความร้อนแล้วเดี๋ยวแล้วไงเหรอ
แล้วก็
มะเขือเทศไหม้แล้วไอ้ห่า
off แล้วก็ off the heat ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่ในครัวกูจะ
ไม่มีอะไรไหม้นะควรมึงยกเว้นมะเขือเทศดูดิครับดำเลย
ดูดิโคตรโคตรสวยเลย
ดำหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม
ให้กูกังวลกับ scrambled egg กูเดือ
อ่าโอเค อันนี้ off heat เห็นไหมอันนี้ off heat ก็คือดึงออกมาไม่ให้โดนความร้อนแล้วเดี๋ยวจะยก ไป on ใหม่
อันนี้ต้องใช้กระทะเทฟลอนอย่างเดียว
ต้องใช้กระทะเชฟรอนอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเทปเทปใช่แต่ว่าเนี่ยไม่มีเทฟลอน
แล้วแล้วความถี่มันต้องมากน้อยแค่ไหน
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่นี่คือจริงหรือว่าคุณส้นตีน
จริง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  นี่เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงแล้วนะครับเพราะว่าไข่เริ่ม
อย่าบอกนะว่าเริ่มปรุงด้วยที่กูตีอยู่
ไม่ใช่ของมึงเป็นน้ำสลัดต้องให้กูบ่อยกี่รอบเนี่ย
อ๋ออันนี้นะ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
มึงอะทำอะไร มึงทำอะไรบอกคนดูด้วยนะ
ตอนนี้เราจะใส่ไอ้นี่ chop ลงไป
อันนี้คืออะไรครับ
คือต้นหอมใส่ให้มันแบบมีกลิ่นเล็กๆมันเริ่มมีความ creamy เดี๋ยวกูไปจัดจานกันถ้าน้ำสลัดมึงเสร็จแล้วก็จัดได้เลยอ่าอันนี้เป็นสลัด
อ๋อลงไปคลุกเลยเหรอ
จาน โอเคคราวนี้อันนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดนิดหน่อยขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชม
โอ้
แล้วเดี๋ยวเราจะ top ด้วย radish เป็นหัวไชเท้าเล็กๆ
เสร็จยัง
อย่ายุ่ง อีกนิดนึงอีกนิดนึงขาสีเขียวเป็นไข่ โอเคครับ
โอเค
Scramble egg ครับผม
เสร็จแล้วครับเมนูแรกนะครับจากฝั่งอเมริกันนะครับ
อันนี้นะครับเป็น Scramble egg เสิร์ฟบน toast นะครับสลัดข้างๆเป็น watercress กับเอ่อ balsamic vinaigrette แล้วก็มี sear tomato กับไอตัว
ครับ
portobello mushroom นะครับ
ครับโอเคลองชิมนะ อร่อย
ถ้ากินกับพวกเห็ดพวกสลัดเนี่ยกินตอน
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
กินตอนเช้าๆเคร
อร่อยนะ
เค
ไม่แพงแต่ถ้าขายที่อีโมเฟียน่ามันห้าร้อยตัวนี้
ห้าร้อยได้แค่เห็ดนะ
ไข่จากสเปนมันเรียกว่าอะไรครับเชฟ
Tortillas de patatas แต่ว่า
ไข่จากสเปน
อืมไข่จากสเปนเป็นไข่เจียวสไตล์สเปนเขาจะใส่มันฝรั่งกับหอมใหญ่ลงไปด้วยแต่ว่า
มันฝรั่งคือเราไปทอดถูกไหมเอาไปจี่
เอาเอาไปถูกต้อง
ให้มันเหมือนแบบชิปชิป
เอาไม่ชิปเอาไป sear
เอาไป sear ให้มันกรอบ
ไม่กรอบไม่กรอบ
กรอบที่ขอบ
ไม่ไม่ขอบยิ่งไม่กรอบเลย
แล้ว sear เพื่ออะไร ทำไมกูตอบไม่ถูกเลยวะ
โอเคมันฝรั่งอันนี้ทำมาจากที่ร้านแล้วนะครับเพราะว่าเอาไป caramelize มามันจะ อ่ะกวนไปก็ได้ caramelize คือ
ถ้าบอกไปหั่นกูโบกเลยนะ ไม่ยอมพูดหั่นอะไรไม่ไรเฮีย
caramelize action คือเหมือนกระทะมันต้องร้อนอย่างไอตัวหัวหอมเนี่ยพอมันลงไปเงี้ยพอน้ำตาลในเนี้ยมันโดนความร้อน
บางบางเฮีย
พอน้ำตาลในตัว น้ำตาลเกลือ
แจ๊ะแจ๊ะ
แต่แต่แต่ไม่ต้องทำเลยไอ้เหี้ย อ่ะเอาไป caramelize มานะครับแล้วก็อันนี้ก็ทำเช่นเดียวกันเพราะว่าเราต้องทำให้อีกสองอันเนี้ยมันสุกก่อน
สรุปคืออะไรวะพลังไม่ไร
ก็เหมือนแบบไอ้ตัวหัวหอมเวลามันไปโดนความร้อนจัดๆใช่ป่ะมันก็จะ develop สีน้ำตาลขึ้นมา
เอาไปผัดพูดอย่างนี้ได้ไหม
ไฟร้อนก็ผัดผัด sauté
เอาไปผัดด้วยไฟร้อน
เออได้ได้ได้อยู่เอ
ๆอ่า
อ
แค่นี้ก็แค่นี้เฮ้ยมันง่ายกว่าเยอะเลยนะ
ไม่เจียวคือค่อยๆไล่ไล่ไล่ความร้อนขึ้นมาแต่ว่า caramelize คือ
อ่า ร้อนเลย
ร้อนจัดๆแล้วค่อยฉาลงไป
เออ
เออโอเคค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดหนึ่งเมนูนี้ เดี๋ยวต้องใช้จานนี้
กูบอกมึงก่อนนะถ้าพลาดมาไม่ทำใหม่แล้วกูร้อน
กูมึงไม่ให้กูทำใหม่อยู่แล้วกูรู้
ใช่ใช่ทำให้มันได้เลยแค่เมนูไข่เจียวแหม
อ่ะมึงทำเลยเดี๋ยวกูมานั่งดู
ไม่กูทำไม่เป็นกูไม่ใช่เชฟให้กูทำมากูไม่รู้กูยืนอยู่ตรงนี้ทำไมด้วยซ้ำ
กูช่วยคิดมานานมากแล้วว่ามึงยืนอยู่ทำไม
ป้าย ป้ายบอกให้มายืน
ให้เป็นผู้ช่วย
อ่ะช่วยตอกไข่
เฮ้ยเชฟเติ๊ด ตีเหมือนไข่เจียวเลยฮะ
ตีเหมือนไข่เจียว จะ season ด้วยเกลือพริกไทยนะครับ
season ด้วยเกลือพริกไทยนะครับเราจะไม่ใช้น้ำปลา
เพราะว่าต่างประเทศเขาไม่ไม่มีน้ำปลากันอิตาลีมี ความร้อนเราจะใช้ที่ ต่ำไปถึงกลาง อันนี้ใช้ต่ำไปถึงกลาง อ่านี่เดี๋ยวเราจะใส่ caramelized onion ของเรานะครับผม
อ่า onion ที่ เอ่อโดนความร้อนสูงๆมาผัด
ใช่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 
อ๋อเหมือนนี่เลยเนอะเหมือนไข่เจียวไทยที่ใส่หัวไชโป๊อะ
คล้ายกันคล้ายกัน
ใช่ป่ะ อ่าแล้วคราวนี้ก็วางเอ่อมันนะครับที่เซียมา
คือจริงๆมันไม่ต้องวางแบบสวยหรูหรอกแต่ว่ากูอยากให้ตอนผ่าออกมาแล้วมันแบบเป็นชั้นๆโอเค
อืม อ่าเสร็จแล้วก็
ใส่น้ำมันในกระทะนะครับ
ใส่น้ำมัน olive oil ลงไปที่กระทะนะครับไฟปานกลางไม่มากไม่น้อยนะครับ ตอนนี้เตาก็ร้อนแล้วนะครับเราจะทำการใส่
ไข่
ใส่ไข่ลงไปในเตา
ใช่
คล้ายๆกับอของไข่เจียวไทยนั่นแหละ มีข้อควรระวังอะไรไหมครับเชฟ
อย่าใช้แบบไฟร้อนเกินไปต้องให้มันค่อยๆสุก
อ่า อ่าอ่า แล้วมึงจะพลิกยังไงวะอย่าบอกนะว่าโยน
โยนดิ
จะได้ตั้งกล้องก่อนให้ดี
โยนโยนโยนไปข้างนอกเลยป่ะ
<laughs> โหโยนงั้นเลยเหรอ
เออ
มาเลยโยนมาเลย
พลิกอ่ะกูถึงต้องเอาจานมาไงเพราะเดี๋ยวเราจะคว่ำจานนี้ใช่ป่ะแล้วก็พลิกงี้แล้วก็เอาลงไป
อ๋อโอเคโอเค พลิกพลิกพลิก
อีกทีนึง อันนี้ต้องรอนะครับต้องใจเย็น
อ่านี่รอนะครับรอจนจนมันเกิดอะไรขึ้นครับเชฟ
เดี๋ยวข้างล่างมันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกกันแต่ว่าตอนพลิกก็ต้องให้ข้างบนแบบไม่เหลวเท่าไหร่
อ่า
แต่ก็ไม่ได้เละ
ก็ให้เรียกว่าให้มันสุกระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ว่าสุกจนเกินไป
เออเพราะมันจะได้มัน มันจะได้กลับง่าย
ครับ
เสร็จตัวแล้ว อ่าถึงถึงตอนยากแล้ว
โอเคจะพลิกใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็
คุณนึกว่าจะโยนสิ ฮึบ
จริงๆแล้วใช้ไข่หนากว่านี้จะดีดีกว่านี้เยอะเลยเพราะนี่มันออกเป็นทรงไข่เจียวกันไป
คือยังไง
ใช้ไข่สักหกฟองอะไรเงี้ย
อืม
มันจะเป็นชั้นหนาๆหน่อยแล้วก็ใช้มันฝรั่งเยอะกว่านี้นะ
แต่หน้าตาก็เหมือนไข่เจียวไทยเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนคราวนี้จังหวะนี้ก็ต้องรอให้มันข้างล่างแบบขึ้นสีนิดหน่อยคราวนี้เราก็เร่งไฟได้นิดหน่อยเพราะว่าข้างล่างมันสุกมาแล้ว
อ่ะตอนนี้เราจะพลิกใส่จานอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เออแอบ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 
แม่เดี๋ยวกูจะไปตัดให้ไง
อุ้ยเฮียดูดี
อันนี้นะครับเป็นหน้าตาของมันที่เสร็จแล้ว
เช็ดเค
พอ พอมันเนี่ยคือปกติเขาจะใส่ลงไปเลยไงแต่กูคิดว่าถ้าสมมติว่าไอตัว product ที่มันเสร็จแล้วถ้ามันดูเรียงๆกันหน่อยจะสวยงาม
มึงเห็นคนว้าวๆหน่อยทำเป็นนี่เลยนะ ทำเป็นแบบ
ไอ้เฮียนี่อธิบายก็ด่าไม่อธิบายก็ด่า ครับ
อ๋อหั่นเป็นพิซซ่าเหรอเมนูเนี้ย
คล้ายๆกัน
เชี่ยเพิ่งรู้มึงทำอาหารเป็นนะเนี่ย
ได้
เอาจริง
เหี้ย นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นไข่เจียวจากสเปนนะครับก็เป็นไข่คล้ายๆไทยมากเพราะว่า วิธีการทำคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเราจะมีไอ้มันฝรั่งสไลด์กับ caramelized onion อยู่ด้วยนะครับก็จะเพิ่มความหอมให้ตัวไข่แล้วตัดเสิร์ฟก็จะตัดเป็นชั้นๆแบบนี้ครับ
ต่อไปคือการชิมครับ
มันก็จะได้ texture ของมันได้ texture ของแบบหัวหอมที่แบบหอมๆนะ
อร่อยดี
จืดๆนะ
ใช่มันก็เป็น feel แบบอาหารฝรั่งอ่ะก็ถือว่าอร่อยแต่ว่ากูไม่ค่อยชอบ
ฝรั่งฝรั่ง กูก็ไม่กระชอบ
มันจืดอ่ะ
มันจืด โอเคผ่านไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ
เมนูสุดท้ายครับคือ
French omelette ครับ
อาหารฝรั่งเหรอ
เป็นอาหารฝรั่งครับ
ฝรั่งเศสเหรอ
ฝรั่งทน มันไม่ได้จริงๆว่ะกูว่า
เพราะมึงไม่
energy มันไม่ถึง
ไม่เพราะมึงไม่ช็อตไง
มันไม่ไม่
ถ้าช็อตฮาเลย
energy ไม่ถึง
รอนฟรังเหรอ
พอแล้วไอ้เหี้ยรีบๆทำรีบกลับบ้านอะฟังพ่อ
โอเค มันเป็นยังไงครับหน้าตาของ French omelette
ถ้า perfect เลยนะจะเป็นเหมือนทรงรักบี้ซึ่งกูทำไม่ perfect แน่นอน
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ตัวก่อนได้แก้ตัว
แล้วก็ไม่ไม่แก้ตัว
เออได้ได้ไม่เป็นไร
พูดเลยพูดเลยว่าทำ
แก้ตัวก่อนได้ถ้ามันได้ถ้ามันได้ขึ้นมาก็โอ้โหทำได้แต่ถ้าไม่ได้ก็บอกไปแล้ว อ่ะ
อันนี้ side dish นะครับเลือกมาเป็นเห็ดโคนนะครับผมแล้ว ก็
side dish นะครับเป็นเห็ดโคนที่เหลาตูดออกมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตรงตูดเนี่ยกินไม่ได้
แล้วก็ กินได้
แล้วเหลาไปเพื่อความสวยงาม
เปล่าเปล่า ทำความสะอาดเฉย
ขอกูตอบถูกบ้างได้ปะ
อันนี้เป็นไส้กรอกลูกวัวนะครับ
คอเลสเตอรอลขึ้นคอแล้วกูตอนนี้
จากร้านแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ผักอันเดิมนะอันนี้ไม่ใช่ผักอันเดิมมะเขือเทศอันเดิมเพราะว่า ตรงที่มีก้านกูชอบมันสวยงาม
อ่า
ใช้สักสองฟอง
สองฟองแม่งชอบพูดอะไรสั้นๆเวลาแบบ
ทำไมทำไมทำไมต้องบูลลี่ด้วย
ฟองสองอะไรเงี้ยมันจะพูดไม่ชัดฟอง
ก็กูคงจริง ทำเหมือนเดิมนะครับวิธีเดิม
อ่า
ใส่นมนิดนึง
ใส่ลงไปในนี้ฮะเพื่อให้ไข่มันฟูอ่ะ
ใส่ไปในนม
อ๋อทอดเหรอ
กูรอเล่น พูดอะไรก็ได้ให้มึงไม่ถูก อันนี้เอาเนยใส่กระทะนะครับผมแล้วก็
อ่ะพี่ปิงปองมายืนนี่ด้วยครับพี่ปิงปอง
สวัสดีครับพี่ปิงปอง ศิลศักดิ์ปานพุ่มนะครับผมสวัสดีครับ
นั่นมันจีรศักดิ์
บทเพลง คุณนึกอยู่ตั้งนาน อ่า อ่า
ใส่มาอย่างนี้เหรอ เดินครับ
กองกองขอบคุณมากครับพี่ที่มาทำอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
โบบาโบบาซะหน่อย
อันนี้กองเพื่ออะไรอ่ะเชฟ
กองเพื่อให้ไข่เนียนขึ้น
อ๋อเอาฟองออกไปเหรอ
ไม่ โอเคไปก่อนบัวอันนี้เป็นเห็ดนะครับเห็ดโคน
ใกล้ไปเดี๋ยวมันซูมมาเอง
มาซูมมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็ดโคน
แล้วเดี๋ยว season ด้วยเกลือใช่ไหม
ถูกต้องนะครับอาหารดีๆไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ
กูขอลอง season บ้างได้ไหม
ไม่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 ได้อันนี้สำคัญ มึงไว้หนีบขึ้นเนี่ยเก่งแล้ว ระหว่างนี้ก็เอาสลัดขึ้นจานไปแล้วอ๋อกูรู้แล้วมึงทำอะไรทำไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวไอ้น้ำสลัดเมื่อกี้ โอเคนิดหน่อยนิด
อ่ะเสร็จแล้วใส่ olive oil
หน่อยอ่าใช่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 
แล้วก็ทำการ
แล้วก็ตี emulsify
emulsify เอาเอานู่นมาเอานู่นมา
emulsify โอเคไซส์เราได้นะครับไซส์อันสวยงามของเรา เป็นเห็ดเห็ดโคนเห็ดโคน รูปทรงสวยงามน่ารับประทานเอามาผึ่งไว้กัน แล้วทำพระเอกของเรานะครับเป็น French omelette
คราวนี้กูจะชิมด้วย น้ำสลัด
เออมึงต้องชิมใส่เกลือยัง
อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยว ใส่เกลือหน่อย โอเค มาเลย French omelette วืบเฮ้ยอันนี้ดู creamy มากนะเพราะใส่นม แล้วก็ทำการกรองแล้วมันเลยดูนวล
ความร้อนมันไม่ทั่วมันมึงเห็นป่ะมันเป็นแค่ตรงกลางที่แบบเป็นเนี่ย ตรงนี้มันไม่ตรงนี้มัน
โอเค ไม่ไม่เกี่ยวกับมึงใช่ไหม ไม่ไม่อันนี้ถามเป็นความรู้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่าโอเคก็เดี๋ยวพลาดแล้วบอกเลยว่าเป็น scrambled egg
เฮ้ยไม่น่าได้ว่ะแม่ง
เอาไงพูดเป็น scramble เปล่าตอนนี้
เนี่ยมันติดกระทะ ต้องทำใหม่ว่ะเธอ
ทำไมตัดนี้ลงด้วยได้ปะ
ก็ได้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 
เออเดี๋ยวสามสองหนึ่ง cut นะ สามสองหนึ่ง cut รอบที่สองครับคราวนี้ต้องทำให้ได้ถ้าไม่ได้ไม่เอาแล้วนะ
เออไม่ได้ไม่ทำแล้ว
เออไม่ก็เอาเท่าที่แบบมันเป็นให้ได้แหละ นอน
ไม่ได้เว้ยมันติดอ่ะ
เออไม่เป็นไรทำไว้ให้มันใกล้เคียงที่สุด
เนี่ยมันติดถ้าจะทำมาใกล้เคียงที่สุดต้องทำเป็นไข่เจียวเลย
มันจะใกล้ได้ไงว่าไข่เจียว
ไม่เดี๋ยวกูเจียวไข่เสร็จแล้วกูม้วนไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนี้แหละ รอบท้ายแล้วนะ
เออไม่ทำแล้วเฮียไม่ได้ก็แดกแดกไข่เจียวไปแล้วกัน
หนุ่ยมันทำเตรียมไว้แล้วนะครับ
อะไร
อะไร หนุ่ยมันทำเตรียมไว้แล้วเผื่อรอบที่สามไม่ได้จะจะใช้ใช้ใช้ก้อนนั้นกล้องไปครับกล้องไปเนี่ยครับเขาทำเขาเตรียมไว้แล้วถ้าถ้ารอบนี้ไม่ได้จะใช้นี้อ่ะมา
ใช่ใช่กลัวไม่ได้ กลัวไม่ได้เพราะว่ามันได้หรือเปล่า มันมันมัน
กูไม่ชอบโกหกคนดูเลยอ่ะกูไม่ชอบเลย
ไม่ได้ว่ะ
เออไม่เป็นไร
เสิร์ฟมนุษย์ไปแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยอันนี้ดูดีกว่านู้นว่ะจริงอันที่มึงเตรียมไว้อะ
แล้วก็ อันที่กูลองทำไอ้สัตว์ไม่ใช่อันที่กูเตรียมไว้
และนี่คือ French Omelette Third Edition เพราะว่า First กับ Second ทิ้งไปแล้ว เป็นอาหารเมนูไข่จากฝรั่งเศสโดยเชฟหนุ่ยหาไม่ได้ที่ไหนเพราะที่อื่นมันจะเรียบแต่ของเชฟหนุ่ยจะมีรอย texture
ไอสัตว์กระทะไม่ดี
กูพยายามพยายามพูดให้มันดูดีเป็น
โอเคจบละ
texture อะลองกินก่อนยังไม่จบเลยดูนะครับ
อันนี้ จริงๆข้างในมันต้องแบบนุ่มๆกว่านี้
อืม
อร่อยบอกอร่อย
สนใจแต่หน้าตาเชฟอะ
แล้วอร่อยปะ
ไม่มีรสเลย โอเค
ไม่กระทะไม่ดี
ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับสามเมนูไข่มีอันแรกเป็น Scramble Egg American แล้วก็อันที่สองเป็น
อืม
Spanish
อืมเรียกง่ายๆดีกว่า
ชื่อชื่ออะไรไม่รู้อ่าแต่เป็นไข่เป็นเมนูจากสเปนแล้วอันที่สามก็คือ
จะได้ไม่ต้องไป ออกออกเสียงสเปนอีก ครับ
French Omelette นะครับ
ครับผม
ก็ใครชอบเมนูไข่ก็ลองไปทำได้ถ้าคุณจะทำ French Omelette ที่บ้านแล้วเกิดคุณทำสวยขึ้นมาไม่ต้องมาโพสต์
ไอ้สัส
อย่ามาขิง
ยังเสียงมาควายกันไอ้เหี้ย
อย่ามาขิงเพื่อนผมผมไม่ชอบอันนี้มันอันนี้มันเป็นสไตล์ที่แบบว่า มันไม่เรียบถ้าเรียบมันก็เหมือนคนอื่นดิ
ไม่ใช่สไตล์ บอกให้ไปทำที่ร้านก็ไม่ไป
ไม่ต้องแก้ตัวกูแก้ให้แล้วถ้าเรียบอ่ะมันก็เหมือนคนอื่น
คือความจริงต้องเรียกไงความจริงมันต้องเหมือนคนอื่นนั่นแหละ
ทำอะไรเหมือนคนอื่นไม่ใช่กูนะ
กูแล้วกัน โอเคปิดคลิปแล้ว
เอาไปนว่าถ้าทำได้อย่ามาขิงแล้วกัน
ซ้อมหมดละ
สำหรับวันนี้เชฟหนุ่ย
แฟนสวยยืนอยู่นู่นครับน้องนัท
แฟนสวย และ
ทีมงานแล้วก็ French omelette ที่น่ากินของกู
และ French French omelette ผิวลูกลัง
อ่า
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา